สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตาสุรางคณาสุนทรพนาเวศเองค่ะ วันนี้นะคะ ตามมาอยู่แถวสงประภาค่ะทำไมถึงมาถึงที่นี่ เพราะว่าจะพามาซอกแซกหาเบเกอรี่โฮมเมดอร่อยอร่อยให้ชิมกันค่ะ ซึ่งที่นี่มีชื่อว่าศรีนครเบเกอรี่ค่ะ โอ้ยแค่ชื่อนะคะ ก็เรียกว่าแหมอยากจะรู้จักตำนานแล้วค่ะว่าเขามีเบเกอรี่เด็ด ๆ อะไรให้ตาชิมบ้างนะคะ ตามตามาเลยค่ะ บุกครัวกัน สวัสดีค่ะพี่ปุยทำอะไรอยู่คะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพแบบนิ่มค่ะ
อ๋อแบบนิ่มเลยเหรอคะแล้วนี่กำลังทำอะไรคะตอนนี้หอมร้อนๆอุ่นๆมาจากเตา
ค่ะใช่ กำลังรอให้เตามันร้อนอยู่อะค่ะ
อ๋อจะอบคุกกี้ตอนนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
ทำให้ตาดูหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวดูก่อนนะคะอ่ะ
อ่าทำยังไงคะเนี่ย
ต้องดูเตาก่อนว่าร้อนยังพอยัง
โอ้อุ้ยร้อนอุ่นเลย
ใส่ได้นะใส่ใส่เข้าไปเลย
อ่าใส่เข้าไป เราเพิ่งรู้นะคะว่าเวลาอบคุกกี้เนี่ยมันจะมีคุกกี้ที่เซ็ตตัวแล้วเอามาอบแบบนี้อีก
ใช่ค่ะ
ใช้เวลานานไหมคะ
สิบเอ็ดนาทีค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวพี่ปุยเนี่ยออกไปคุยกับตานะคะตาจะได้รู้ว่าเคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ตรงไหนไปกันค่ะ
ได้ค่ะ
<laughs> งั้นเชิญพี่ปุยค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหโฮมเมดจริงๆเลยค่ะทำในบ้านทานในบ้าน <laughs> ดูสิคะเยอะมากมายเลย หนูอยากจะบอกว่าแค่ดมกลิ่นก็รู้เลยว่าแบบใช้ของที่มีคุณภาพดีใช่ไหมคะวัตถุดิบอะ
ใช่ค่ะใช่
เพราะว่ากลิ่นเนยที่มันฟุ้งเตะจมูกเนี่ย
อืม
มันหอมแบบหอมนวลนวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่ทำให้พี่ปุยเริ่มที่จะมาทำเบเกอรี่อะคะ
<laughs> เป็นคนชอบทานขนมอะค่ะก็เลยอยากจะลองทำดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ แล้วทำมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ประมาณยี่สิบปีแล้ว
<laughs> อันนี้คือทำดูบ้างมา ยี่สิบ ปีแล้ว
<laughs>
<laughs> แล้วทำไมถึงได้เริ่มต้นชื่อศรีนครเบเกอรี่อะคะชื่อแปลกมาก
เพราะว่าเริ่มต้นเป็นรถเมล์ศรีนครนะคะคุณตาคุณยายทำเอาไว้อย่างเงี้ย
อืม อ๋อชื่อรถเมล์
ใช่ใช่ก็
ตอนแรกหนูเข้าใจว่าชื่อธนาคาร <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> หนูเกิดไม่ทันไม่ทันได้เห็นแต่เมื่อกี้เข้าไปเห็นรูปนะคะรูปคุณตาคุณยายสมัยที่ทำศรีนคร
<laughs> ใช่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 
แล้วพอเริ่มทำเบเกอรี่ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยคือจุดเริ่มต้นมันมาจากไหนคะเนี่ย
คืออยากจะลองทำดูว่าเอ๊ะมันจะอร่อยได้เหมือนคนอื่นทำไหมอะไรทำนองเนี้ยค่ะอย่างเงี้ย
เออแล้วมีหลายชนิดไหมคะ
ครั้งแรกก็ทำคุกกี้ก่อนเลยค่ะ
คุกกี้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ตอนแรกไม่ได้ทำคุกกี้อันนี้ทำคุกกี้คอนเฟลก
อ๋อคอนเฟลก
แบบกรอบอันนั้นแบบกรอบ
อันนี้ที่เราอบเมื่อกี้เนาะ
ใช่ใช่นี่คุกกี้นิ่ม
อันนี้พอทำเสร็จแล้วแพ็คแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นคุกกี้นิ่มเหมาะกับคนที่เป็นผู้ใหญ่สูงอายุแม่หนูชอบมาก
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วข้างในนี่เขาใส่อะไรบ้างอะ
ใส่แมคคาเดเมียแคนเบอรี่ช็อกโกแลตชิพ
ค่ะ
แล้วก็วานิลาพุดดิ้ง
โอ้ใช้แต่วัตถุดิบดีๆทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่
คุ้มกับการกินขนมหวานค่ะเพราะปกติตาเป็นคนที่ถ้าจะกินขนมหวานเนี่ยต้องดูว่าแบบวัตถุดิบเขาอ่ะมันดีไหมเพราะว่าเราจะอ้วนไง
ใช่
<laughs> เพราะเราอ้วนอยู่แล้ว <laughs> ถ้าเราจะทานเนี่ยเราก็ต้องเลือกทานที่แบบอ้วนน้อยลงหน่อยแล้วแบบอร่อยแต่ขนมเนี่ยขาดไม่ได้เดี๋ยวขอชิมก่อนอันนี้คือขนมโตเกียว
ขนมโตเกียวใช่ไส้กรอก
แต่หนูว่ามันดูเหมือนแพนเค้กโตเกียวนะคะเพราะว่าปกติเขาจะเป็นแป้งบางๆแต่อันนี้เป็นแบบแพนเค้กเลยแหมถ้าช้อนส้อมมันก็จะไม่อร่อยหรอกมันต้องจับจ้วง
<laughs> เอาเลยค่ะเชิญเลยเชิญเลยค่ะ
<laughs> ขอจับจ้วงนะคะ อืมมันหอมอร่อยแล้วก็ นิสัยไม่ดีเลยพูดไปด้วยกินไปด้วย หนูอยากจะบอกว่า
อืม
หนูชอบกินขนมโตเกียว
อ่า
แต่อันนี้มันเหมือนเราได้กินแพนเค้กด้วยมันจะนุ่มแป้งมันจะนุ่ม คนสูงอายุกินก็จะไม่แข็ง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
อืม อย่างเงี้ยให้แม่ทานได้
อ่าใช่
อร่อยมากแล้วตรงนี้นะคะนี่เรียกว่าอะไรคะ
อันนี้ Red Velvet
Red Velvet
Cupcake Red Velvet Cupcake
คัพเค้กคัพเค้ก ใส่อะไรบ้างคะในนี้
มีครีมชีสของฟิลาเดลเฟียนะคะ
ครีมชีสฟิลาเดลเฟียเลยเหรอคะ
แล้วก็มี มีไข่มีน้ำตาลนะคะมีมะนาวมะนาว
นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะมีน้ำมะนาวด้วย
ใช่ใช่
เดี๋ยวชิมนะคะชิม
แล้วก็น้ำส้มสายชู
อืมอืมอืม มันละลายในปาก ไม่น่าเชื่อ อืมแล้วหน้าครีมเนี่ยนวลมาก ตีได้ละเอียดมากคำเดียวไม่พอค่ะ ถึงจะอ้วนก็จะยอมค่ะ อร่อย อืมอร่อยจริงอร่อยจังไม่ได้โม้เลยนะไม่ได้โม้ หนูขอกลับบ้านหนูอยากได้หนูอยากได้
ได้ได้เดี๋ยวแบ่งให้ค่ะเดี๋ยวแบ่งให้
อืมอร่อยมากค่ะต้องชิมถ้าคนสนใจจะชิมเนี่ยต้องติดต่อแล้วสั่งยังไงอะคะเนี่ย
ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะคะ
อ่าตามข้างล่างนี่เลยนะคะ
ค่ะแล้วก็มี Facebook ด้วยค่ะ
ศรีนครเบเกอรี่
ใช่ใช่ใช่
อ่าอีกหน่อยก็จะมี foodpanda ใช่ไหมโทรสั่งได้เลย
ใช่ใช่ฟู้ดแพนด้าก็ได้ด้วย
เขามารับนะคะจากบ้านโฮมเมด
ใช่
คือมันเป็นแบบเหมือนคนที่บ้านทำให้คุณแม่คุณยายทำให้เรากินอย่างเงี้ยแล้วก็วัตถุดิบก็ใช้ดีอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
อันนี้เค้กนมสดค่ะ
เค้กนมสดทำไมมีบลูเบอรี่ด้วยอะคะ
ใส่บลูเบอร์รี่ด้วยใช่ใช่
เพราะตาเป็นคนชอบกินบลูเบอรี่ไม่ใช่อะไรคะที่เคียร์ๆเนี่ย
<laughs>
ชิมก่อนเลยนะคะเค้กนมสดเบเกอรี่บลูเบอรี่ดูสิว่ามันจะแตกต่างจากเมื่อกี้ยังไงบ้าง
ค่ะค่ะ
มันหอมอ่ะ มันนุ่มอ่ะ มันหอมนุ่มนมสดอ่ะ
อืม
อืมหอมนวลอ่ะหอมนวลเลยเดี๋ยวฝากกินฝั่งนมสดด้วยนะคะ โอ้ยกรีดมากไปอ้วนแน่เลย มอืมหนูชอบครีมอ่ะ
อันนี้ใส่วิปครีมของ Anchor เหรอคะ
เออครีมอร่อยอ่ะ
ใช่ใช่
คืออยากจะปาดครีมกินแล้วก็กินอย่างเดียวจ้วงๆไปเลยนี่นะคะ นี่เราจะอ้วนขึ้นไหมเนี่ย ไม่สนแล้วอืม
<laughs>
มีหลายอย่างหลายชนิดไหมคะเบเกอรี่
มีหลายอย่างมากเลยค่ะ
อย่างเช่น
มีทั้งอ่ามีครัวซองด้วยนะคะแล้วก็มีพายไก่ด้วยนะคะ
อื ม อืม
ค่ะ
แล้วที่ทำทำมาเนี้ยค่ะ เวลาที่คนเขาทานไปแล้วเขารีวิวว่ายังไงบ้างคะ
ส่วนมากเขาจะชอบไอ้ตัว Red Velvet เนี่ยค่ะ
อร่อยมากค่ะอยากจะบอก
ใช่ ใช่แล้วตัวนี้ด้วยค่ะ chocolate chip คุกกี้ chocolate chip แบบนิ่มที่เขาชอบ
เรียกว่าเป็น signature ของร้านเลยนะคะใครจะมากินร้านศรีนครนะคะแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Red Velvet เรียกว่า Red Velvet
Red Velvet ใช่ใช่
ค่ะ อืมเสร็จแล้วค่ะมันหอมแล้วก็แบบมันนุ่มจริงเลยอ่ะหนูชิมเลยได้ไหมคะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลย
โอ้โหแบบเนี่ยแม่ต้องชอบแน่ๆเลยคนแก่ต้องชอบอุ้ยมันอุ่นๆอยู่เลยเนี่ยขอชิมเลยนะคะ อืม อืม คือแบบเครื่องเขาเต็มที่
ใช่ใส่เครื่องเยอะ
มีแมคคาเดเมีย
แครนเบอรี่
แคนเบอรี่นี่ดีกับสุขภาพ
แล้วก็ช็อกโกแลตชิพ
ช็อกโกแลตทิพ
แล้วก็วานิลาพุดดิ้ง
อืมละลายในปากค่ะ
<laughs>
คือ ปกติคุกกี้จะกินยากเพราะมันจะแข็งๆหน่อย
ใช่ใช่
เราทานได้
ใช่
แต่คนแก่ทานไม่ค่อยได้แต่ถ้าเป็นแบบพุดดิ้งแบบนี้แบบหมายถึงว่าเค้กคุกกี้แบบนี้มันนิ่ม
อืม แบบนิ่ม
อืม แล้วรสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะคือมันทุกอย่างมันลงตัว
อืม
มันจะมีรสแบบวานิลาช็อกโกแลตแล้วก็มีแบบ
อืม
เปรี้ยวๆแคนเบอรี่นิดนึง
ใช่ใช่
อื
แล้วก็แมคคาเดเมียด้วย
ม แมคคาเดเมียมันจะหอมหอมกรุบๆกินอีกนะคะ
<laughs> ใช่
อืมพี่ปุ๋ยต้องชื่นใจแล้วเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะ ใครกินจะต้องติดใจสั่งแล้วต้องสั่งอีกแน่นอน อืมคุ้มมากเลยค่ะที่วันนี้มาถึงที่นี่นะคะ ศรีนครเบเกอรี่ค่ะ บอกได้เลยว่าต้องจัดค่ะ ใครยังไม่เคยนะคะเข้าไปดูใน Food Panda หรือว่าโทรมาก็ได้หรือว่าเข้าไปใน Facebook
เฟซบุ๊กศรีนครเบเกอรี่ค่ะ
ศรีนครเบเกอรี่นะคะแล้วก็ไปสั่งไปลอง ไม่ได้โม้อร่อยมากจริงๆกินขนมมาเยอะแล้วที่นี่อร่อยเด็ดวันนี้ต้องขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆเลยนะคะที่แบบเอาของอร่อยแล้วก็เคล็ดลับดีๆมาฝากตานะคะต้องบอกเลยค่ะว่าศรีนครเบเกอรี่นี่เขาเด็ดจริงๆเลยค่ะถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะซื้อของอร่อยๆไปฝากคนที่คุณรักหรือว่าอยากจะเอาของมีคุณภาพไปให้คุณแม่คนในครอบครัวทานแนะนำจริงๆเลยค่ะว่าศรีนครเบเกอรี่ตาทานขนมมาเยอะต้องบอกเลยว่าวัตถุดิบเขาดีรสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะต้องมาลองค่ะถ้าอยากรู้ต้องลองเลยวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ